สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่พรหมยานของคนวันพฤหัสบดีมาคำถามสุดท้าย เราจะมาสรุปคำทำนาย ของคนวันพฤหัสเดือนกันยายนนะคะ สรุปคำทำนายแล้วมีไพ่แนะนำ จะแนะนำอะไรบ้าง ตัวนี้คือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หรือคนวันพฤหัสบดี โอเค เดี๋ยวขอขยายความหน่อยค่ะ คนวันพฤหัสบดีจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่เคยวิ่งหน้าวิ่งหลัง วิ่งทางโน้นทางนี้ยุ่งยากอะไรมากมาย มันยุ่งยาก ยุ่งยากมาก วิ่งหน้าวิ่งหลังติดต่อโน่นนั่นนี่ ปัญหาหลายอย่าง ในอาชีพการงาน จะประสบความสำเร็จ ในท้ายสุดของเดือนกันยายนนี้นะคะ โอเคค่ะ มีความสุขความสำเร็จค่ะ